ลำเตยลงไปโดนคนเดินมาดามาเตยสนอมามาจากเขาเมนใส่แกงโอ้น้องรักพี่มานานโอ้น้องรักพี่มานานพ่อตาหวานยอดเกยบุญพลังไม่เคยไม่ร่วมสองของใจพี่จะรัก ต่อไปเอาก็รถใจอารมณ์เนียนน้องเป็นสาวต่างแดนอยู่อีสานบ้านดงอยู่อีสานบ้านดง เอาจนละน้องจน เอาจนละน้องจนจะไม่มีคนจะไม่มีคนละพูดจาแลเลียวจนใจรักพี่จริงเชียวจนใจรักพี่จริงเชียวฉันอยู่คนเดียวจะมาเว้โอวาสนาน้องน้อยจริงๆโอวาสนาน้องน้อยจริงๆ ไม่ให้ขั้นไม่บ่นาไม่หน้าขั้นน้ำบ่กุมฝนตกลงขั้นน้ำบ่เกณฑ์ไม่เพี้ยนขั้นในแต่ห้างอุตส่าห์น้องบ่หลายดอกฟ้านี่นาบ่ลำนานี่นาบ่ลำนาตาตาสันแล้วสันลำตาสันแล้วสันลำสำเมียมาลำเบาบ่ stop ค่ะ stop โอ้ค่ะค่ะ พี่ พี่พูดค่ะ เอารอ อ๋อค่ะรอสักครู่ค่ะเวทีกลางมีพิธีค่ะ ถวายเพลงก็ได้ปะ
มื้อวันที่3 วันที่3จังสิรำค่ะ เพิ่นอันนั้นกัน มื้อนี้มาฟ้อนนำเพิ่นซื่อๆ วันที่3เพิ่น มื้อนี้เปิดงาน เอา เพิ่นขั้นนั้น ไปญาติเพิ่นเพิ่นสิให้เอาแล้ว
มาลองมาเบิ่งเพิ่นหมอลำบอยเพิ่นน่าสิอยู่เวทีดีสนุก ยานมาพอ
โอเคครับมาแล้วต่อ93 93วินาทีแล้ว
สายตาพี่นั้นมาสายตาพี่นั้นมา จากดังรอยทำสะโอยสะโอยอยู่ตาลอยสายตาผมบอกก็เป็นละภาษาไม่น้องมาน้องมองไปสายตาเจอกันที่ไร วันไหวหลดไหลก็มี เป็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำถาม หัวใจน้องรามเหมือนมันเต้นไม่ดี เป็นภาษาใจผมบอกไมตรี ทุกเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอ พอเจอปานนี้ซ้อนทวงพอเจอปานนี้ซ้อนทวงจันสวงน้องหักปีตาปีนี้มันคนดอยห้อย ทำให้ได้แต่หวัง มาดังสายตาวิงวอน มาดังสายตาวิงวอน กามเทพเป็นสอนเสน่ห์ที่ตา พอเจอยิ้มมายิ้มมา พอเจอยิ้มมายิ้มมา จักวันดูราอยากบอกรัก หัวใจดวงนี้แสนทรมาน ตามองตา ตามองตา สายตาก็ต้องมองกัน ชักมันหัวใจ ของหลอกน้อยลอง พอผมพอตาให้ได้ ตาบอกภาษาใจ ตาบอกภาษาใจ นั่นไงคงบอกด้วยตา สงสัยสายตาเคยลาง สงสัยสายตาเคยลาง เคยพาหญิงนอนตุม นอนตรงนี่เพราะตาเจ้าชู้ เห็นแล้วน้องกึดนำ พอเธอสร้างเป็นสักกรรม พอเธอสร้างเป็นสักกรรม ผู้หญิงคนจนนี่มาแล้วมากมาย แต่น้องเห็นตาพี่ชาย แต่น้องเห็นตาพี่ชาย ก็ต้องกระบายกระวนใจ บ่ดังบ่สิ่งบ่โดนใจ อะไรนี่เมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้า เมื่อเวลาเข้านอน หลับอยากฝันเห็นสายตาวิงวอน คิดมากฝันอ่อนเวลานอนฝันไป อาเชิบ ลับไหลเห็นสายตาอาย ลับไหลเห็นสายตา ยังฮอดน้องอยู่มีนำ ฟังเสียงจากคำบอกว่าน้อง เธอสิยิ้มยิ้มบ่เป็นสายตาพาใจรักอาย สายตาพาใจรักอาย ภาษาหัวใจ สายตาบอ ตานาทนไหนน้องนา ตานาทนไหนน้องนา ตาติงบัมติงบัม ตาติงบัมติงบัม สำเนียงหมอลำบ่เอาบ่ บ่เอาบ่ อันแม่สาวเพชรสลาบ่เนี่ย โอ้ย คนละจำเจ้าบ่ได้ สวัสดีค่ะ มาส่งสวยผู้เก่าแท้ เจ้าไปเฮ็ดหยังมา ขอบคุณค่ะ ตี้มาลีปีสู อาสวดๆ ให้เจ้าของเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะเนาะ ค่ะ บัดนี้เชิญฟังหมอลำคู่ต่อไปเหรอ คุณแล้ว เอาคือเว้าไทยบัดนี้ มาไกลอยู่ค่ะ มาจากหนองบัวลำภู <laughs> เอาเชิญค่ะ ไปได้สิขึ้นก่อนก็เดินเด้อ
สวัสดีพี่น้องบ้านของเฮาเนาะ หมอลำก็เป็นหวัดเด้อพี่น้องเอ้ย หาลำไปหาไอไปก็ขออภัย ครับ เป็นที่แรก ยกสองต่อรองกันเข้ามาเนาะ หล่าเนาะ เอาไป เพื่อนห้านว่ากันไปได้ เอ้ย ขี้กากเอ้ย ก็จะกินก็กินหำหมอแคน
เอฟซีเพิ่นหลายค่ะ หมอลำบอย
กินหำหมอลำบ่ได้ กินบ่มีใส่งาน อ่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแม่เพิ่งหนาว เป็นไข้ขึ้น เอาล่ะฮะนี่จังหวัดปลาลาเอ้ย แก้มโตปลาลา พูดแม่พูดแก้มปลาลา เอาล่ะฮะนี่จังหวัดปลาลาเอ้ย แก้มโตปลาลา นี่ละหมอลำซาอยู่อำเภอนากลาง จักว่ามีผู้ซาภาษาซาไป ปลาลาเอ้ย แก้มโตปลาลา นี่ละหมอลำซาอยู่อำเภอนากลาง เมืองหนองบัวลำภู ศิษย์แม่ครูลำเตย ภูมิลิน
ไปเวทีใหญ่เลย ไป
ไปอยากฟังลำอีเชิญเจ้าไปติดต่อหมอลำให้นำนี้ อยากได้หมอลำอีเชิญไปจ้างมาใส่รับรองได้ โอ้ นวลนวลเอ๋ย เอาล่ะนี่กะสาวนางเอ้ย ขะนางเอ้ยนางเอ้ย ฟังแล้วน้อง ฟังแล้วน้อง ก็ดินยินรอสะเดนางเอ้ย เมื่อได้มาพบพ่อนางลาสะดุ เบิ่งนั่นละเบิ่งนั่นละเบิ่ง บ่ได้อันนี้ก็เตรียมลูกของเราไม่มีบุญกุศลของสา ก็เป็นแรงตา ตาแสงทางยำมาจังนั่นเด้อ เด้อ เดี๋ยวบ่เห็นตะวันเดือนเดียว มาเห็นแล้ว มาเห็นแล้ว พี่นักเรียนอยากเกี่ยว เราเบิ่งจากก่อน ให้หายได้ความนอนเสียโอ้มองมองจากอุดรคนสวยมาเป็นไม่อยากนำ ดีใจลำบ่อยากเกี่ยวใจเลี้ยวเสียตรง คงบินไผ่ไปหนองกองบุง บ่บุงอยากไปเที่ยวคนโตในพิชา เจ้าละบ่ควรดอก